คิดถึงคุณยายกันไหมจ๊ะ
คิดถึงครับ
คุณยายตอนสมัยอยู่กับหลวงปู่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ได้ออกจากวัดเลยเนาะ แต่ หลวงน้าประทับใจคำของหลวงพ่อธรรมชโยท่านคำหนึ่ง คุณยายไม่ได้ออกไปไหน แต่เมื่อคุณยายหลับตาลง โลกทั้งโลก ก็อยู่ในสายตาของคุณยาย จักรวาลทั้งจักรวาล และทุกจักรวาล ก็อยู่ในสายตาของคุณยาย ภพสาม นิพพาน โลกัน ล้วนอยู่ในสายตาของคุณยาย เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ว่า คนที่ กอไก่ขอไข่หนังสืออ่านไม่ออก แต่ว่าอ่านคนออก อ่านคนทะลุ ปลุโปร่ง ทะลุไปถึงในอดีต จนทั้งปัจจุบัน และอนาคต เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ประทับใจ ในคุณธรรมคุณวิเศษของ คุณยายอย่างยิ่ง สิ่งที่ คุณยายมองเอาไว้ พูดเอาไว้เนี่ยเป็นจริงอยู่ตลอดมา แล้วการเข้าถึงธรรมของคุณยายเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราหลายๆคนอย่างยิ่งเลยนะ คุณยาย ตอนที่มา หาหลวง ปู่วัดหนองน้ำเนี่ย ต้องทำงานบ้านแล้วต้องเจียดเวลา มานั่งสมาธิกับคุณยายทองสุข ซึ่งเวลาก็มีจำกัดและน้อย ภาระงานที่รับอยู่ก็เยอะ ก็เหมือนกับพวกเราเนี่ย แต่คุณยายก็นั่ง ขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้าของบ้านที่คุณยายทำงานอยู่ นั่งไปเรื่อยๆจนนั่งเห็นธรรม พอเห็นธรรม คุณยายทองสุขก็พาคุณยาย มาพบหลวงปู่วัดปากน้ำ หลวงปู่วัดปากน้ำพลันที่เห็นคุณยายก็พูดมาคำเดียว เองมาช้าไป แต่ขนาดนั้น คุณยายก็เป็นหัวหน้าทำวิชา จนกระทั่ง หลวงปู่ออกปากชมว่าคุณยายเนี่ยเป็นหนึ่ง ไม่มีสอง เวลาตอนสงครามโลกครั้งที่สองระเบิดลงกันตูมตูมเนี่ยทุกคนตกใจกลัวหมดหนีกันมาก แต่คุณยายนั่งทำวิชาอยู่บนเตียงนิ่งดิ่งลึกเลย ไม่หนี สู้ตลอด แล้วก็ทำวิชาอัศจรรย์มากมาย ดังที่เราเคยได้ยินได้ฟัง หลวงพ่อธรรมชโยเล่าให้พวกเราฟัง เยอะ ตอนนั้น ที่คุณยาย มาสร้างศูนย์รู้จักปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นเรื่องเก่านะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเก่าๆบางอย่างให้ฟัง ตอนนั้นก็ คุณยายเจอหลวงนาก็บอก เจอหน้าหลวงนา วันหนึ่ง หลังจากที่อยู่ทำงานกลางสนามมาเหนื่อยๆแล้ว ยายก็ชี้หน้าหลวงนาบอกหลวงนาบอก ท่านน่ะ ยายเป็นคนตามมา ให้มา บวช แล้วจริงก็เป็นแบบนั้นพอหลวงนารับปริญญาเสร็จ กะว่าจะไปบวชที่ต่างจังหวัด คุณยายบอก ท่านบวชที่นี่แหละ ที่วัดปากน้ำ หลวงน้าไม่มีอะไรครับอย่างเดียวครับ เราไปติดต่อประชาแล้วก็บวชเลย ใช้เวลาประมาณ ไม่กี่วันประมาณอาทิตย์เศษเตรียม เรื่องราวทั้งหลายแหล่เอาใบปริญญาบัตรส่งให้มอบให้โยมพ่อเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วหลวงน้าก็บวช
อืม
เสร็จแล้วคุณยายก็พูดต่อไปตอนหลังพูดต่อมาอีกนะ หลังจากบวชเราสร้างศูนย์รู้จักปฏิบัติธรรมมาพักละ ยายบอกว่า ท่านจะบวชได้นานต่อไปต้อง พาโยมแม่ มาอยู่ข้างๆวัด มาสร้างบุญด้วยกัน หลวงน้าก็เชื่อครับ ก็เอาโยมแม่มาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างๆวัดนี่แหละ แล้วคุณยายก็ยังพูดอีกหลายอย่าง มีวันหนึ่งคุณยาย เมื่อสร้างกุฏิสามเณร กุฏิพระที่มุงด้วยจากหลังเดิมนะ
ครับ
ที่เราเห็น ปกติคุณยายจะมีคนขับรถพาคุณยาย มาที่นี่มาเยี่ยมชมเยี่ยมหลานๆลูกหลานที่เป็นเณร ยายจะเมตตาเอาปากกามาแจ
อืม
กพวกสามเณร
ครับ
พวกสามเณรนี่จะดีใจดีอกดีใจ
อืม
ว่าปากกานี่เขียนแล้วจะต้องสอบได้ไม่ตก ก็คิดแบบนั้น
<laughs>
แล้วคุณยายก็เอาปากกาแบบนั้นมาเหมือนกัน วันนั้นคนขับรถของคุณยายไม่อยู่ ก็เลย อุปถากก็เลยขอยืมคนขับรถที่หลวงน้าใช้อยู่ ไปขับรถให้หน่อย
ครับ
คนขับรถไม่เคยขับรถให้ยาย
เออ
ก็ไปขับ
อืม
พอขับมาถึงที่กุฏิของสมณเณร ก็ลงมาเปิดประตูให้คุณยาย ใจกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะเราจะยกมือไหว้ยายจะกราบยายดีไหม
<chuckles>
เพราะแต่ยายก็ไม่ได้เป็นพระนี่ ยายสวนทันทีเลย
อืม
แต่ข้างในยายเป็นพระนะ
<laughs>
เท่านั้นเองหายสงสัย คนขับรถหลวงน้านะก้มลงไปกราบกับพื้นเลย
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
ตอนนี้คนขับรถหลวงน้ามาเป็นพระแล้วบวชได้หลายสิบพรรษา
สา ธุ <chuckles>
เนี่ยจะมีอัศจรรย์อะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย ที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้เนี่ย ยายจะเก็บไม่อยู่นิ่งนะช่วงบ่ายๆยายจะมาดูปลูกต้นไม้อยู่ภายในวัด ขุดดินขุดอะไรต่างๆเนี่ยจะสวมงอบ แล้วหลวงพ่อตะเคยเล่าให้ฟัง ว่าระหว่างที่คุณยายปลูกต้นไม้พรวนต้นไม้ ปณีตนะทนุถนอมนะ เราปลูกแล้วต้องเอาหาเข่งที่มันก้นรั่ว มาครอบต้นกล้าของคุณยาย ไม่ให้ไก่มันคุ้ย แล้วต้นไม้ต้นนั้นก็จะเจริญอย่างปลอดภัย นี่สะท้อนให้เห็นหลายๆอย่างเลยนะ ว่าคุณยายทำอะไรต่ออะไรพวกนี้ยายเอาใจใส่จดจ่อระมัดระวัง ทำให้เราเห็นว่าเวลาคุณยาย ดูแลลูกพระลูกเณรทั้งหลายแหละลูกบาสกบาสิกาเป็นแบบนี้เอาใจใส่ หลวงพ่อตักอยู่ยืนดูยายอยู่สักพักก็ยายเงยหน้ามาก็ถาม หลวงพ่อเลยถามว่ายายนั่งขุดดินไปยายนึกอะไรอยู่เหรอ ยายบอกว่า ยายกำลังระลึกชาติอยู่ ระลึกชาติในขณะขุดดิน โอ้ อัศจรรย์
ครับ
ไม่ได้นั่งเฉยๆนะ ขุดดินไประลึกชาติไป สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่นะเป็นที่ ระลึกถึงเราเราจะเป็นกำลังใจให้เรา ได้ปฏิบัติธรรมนึกถึงหลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ยที่เป็นครูบาอาจารย์ของเรา ตอนท่านพรรษา 11 12 เนี่ยอยู่โบสถ์วัดบางคูเวียง ยังไม่รู้เลยว่าพระนิพพานเนี่ยอยู่ตรงไหน จะไปได้ยังไงรู้จักแต่ในตำราในพระไตรปิฎก แต่ท่านก็นั่งสมาธิกลาง โบสถ์ในสวน ที่สงบ มืด แต่ท้องฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์ นั่งไปอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็อธิษฐานจิตว่าถ้าไม่เห็นธรรมที่พระเจ้ารู้แล้วจะไม่ลุกจากที่ ข้างที่พื้นก็มีรอยแตก ไอ้มด รำคาญมันขึ้นมาคอยกัดกินเหงื่อ ตามซอกนิ้วมือนิ้วเท้าเนาะ โอ้ หลวงปู่ก็ยอม เอานิ้วจุ่มไปในขวดน้ำมันก๊าซจะขีดไม่ให้นกมดมันมารบกวนละ ขีดไปได้แค่ครึ่งเดียวเอง ก็บอกเอ๊ะเราสละชีวิตแล้วทำไมกลัวอะไรกับมดแค่นั้นยอม เอาเป็นไงเป็นกันแล้วก็นั่ง นั่งจนทั้งบรรลุธรรม เห็นธรรม ถึงกับเอ่ยปากมาว่าเออมันยากอย่างนี้นี่เอง แล้วพวกเราล่ะที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ ดูคุณยายเข้าถึงธรรม หลวงปู่เข้าถึงธรรม ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันแบบนี้ แล้วพวกเรานี่นั่งไม่ต้องไปแบบนั้นเลย นั่งกันสบายๆมีเวลาเยอะแยะ แล้วเราได้ทำแบบนั้นหรือเปล่าจริงจังหรือเปล่า อันนี้จะเป็นแรงกระตุ้น ให้พวกเราขยันในการนั่งสมาธิ แล้วสิ่งอัศจรรย์คุณยายก็เยอะนะ อย่างเช่น ตอนนั้นมีพระมาบวชหลายรูปแล้วนะประมาณปี 2526 27 ราวๆนั้นมั้ง มีพระรูปหนึ่ง ก็อยู่ที่กุฏิจางนั่นแหละแต่ก็ไปทำ สวดลงปาฏิโมกข์มั่ง กล่าวพระประธานในโบสถ์บ้างก็เข้ามาในเขตวัด196ไร่ เดินมาเป็นกลุ่ม ยายเห็นพระองค์นี้ยายบอกเลยเนี่ยองค์นี้องค์นี้แหละที่ยายไปช่วยชีวิตเอาไว้
อืม
พระท่านตกใจ เอ๊ะ รู้ไงคุณยายรู้ไงเนี่ย
<chuckles>
เรา ก็สงสัยเหมือนคุณยายรู้ยังไง
ครับ
ชี้ไปที่พระองค์นี้ ปรากฏว่าพระองค์นี้มาเล่าให้ฟังทีหลัง ท่านเป็นหัวหน้าเผยแผ่ ทางสายเหนือ พาญาติโยมไป ปฏิบัติธรรม ที่ราชบุรีสวนผึ้ง ที่สวนผึ้ง ก็มีญาติโยมตามไปหลายคน แล้วก็ข้ามไป อีก ข้ามแดนไปโดยไม่รู้เรื่องเพราะมันไม่มีรั้ว ปรากฏเข้าไปในเขตของชนกลุ่มน้อย
อืม
ชนกลุ่มน้อยเนี่ยก็ถือปืนอาก้ามา ขยับจับเลยสองมีทหารทางด้านนั้นของเขา มาจี้ จะจับตัวไปเรียกค่าไถ่
โอ้
ท่าน ก็พูดกับเขานะ ว่า อย่าทำอะไรพวกเราเลยเพราะเราเป็นพุทธเพราะเราไม่รู้ว่านี่เป็นเขตแดนของคุณ เราเข้ามาไม่มีเจตนาร้ายอะไรเข้ามาเที่ยวเฉยๆเขาไม่ฟัง เขาจะเรียกค่าไถ่ เอาปืนเข้ามาจี้ใกล้ๆปืนอาก้านะ
<chuckles>
ท่านก็ปัดปลายปืนไปอย่าล้อเล่นนะ
อืม
ใครไปล้อเล่น
<chuckles>
พวกก็ยิงเลยสิ แต่พอยิงมันดังแชะแชะ กระสุนด้านยิงไม่ออก
อืม
กะเหรี่ยงพวกนั้นก็งงเหมือนกันเอ๊ะทำไมปืนของเรา มันด้านมาได้ก็เลยเอาปืนชี้ขึ้นฟ้ายิงเจาะชี้ขึ้นฟ้าแล้วก็ยิง ปัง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 ออกมาเอ๊ะมันไม่ด้านนี่
อา
เอามายิงพระอีกทีสิ
เออ
แชะ แชะ
อืม
โอ้ อัศจรรย์อะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
ยอม ตกลงยอมปล่อยคือทำอะไรไม่ได้ยอมปล่อย
อืม
พระท่านก็เดินตัวสั่นกลับมาแล้ว
ครับ
พวกญาติโยมทั้งหลายแหละที่ไปด้วยกันอ่ะ เดิน
เออ
เชื่อมาแล้ว จากนั้นมาก็ เก็บเรื่องนี้ไว้ แล้วก็นั่งนึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะ ในตัวเรามีอะไรมีดีอะไรเนาะ
อืม
ปรากฏว่ามีล็อกเก็ตของคุณยายอยู่
ครับ
อันเดียวเอง
ครับ
เนี่ยพูดไปนี่ อยากได้ล็อกเก็ตคุณยายกันไหมเนี่ย
อยากครับ <chuckles>
ยายบอกเอาไว้
ครับ
บอกไว้ว่าล็อกเก็ตคุณยายนี่ศักดิ์สิทธิ์ยายพูดเองนะไม่ได้
ครับ
ชมตัวเองหรอก ยายเข้าที่ซ่อนความศักดิ์สิทธิ์ทุกคืน
อืม
ใครมีล็อกเก็ตของคุณยาย เก็บรักษาไว้ให้ดี ยายตามรักษาตลอด แม้แต่รูปของคุณยายเองก็ตาม ยายก็ตามรักษา ดูให้ดี หิ้งพระอะไรที่มีรูปของยายตั้งอยู่รักษาให้สะอาดนะ อย่าให้มี ขี้จิ้งจกอย่าให้มีฝุ่นอยากเยื่ออยากใย เดี๋ยวมันจะกั้นสมบัติไม่ มาถึงเรา
ครับ
ยายก็บอกแบบนี้ พระองค์นี้ก็เลยมาเล่า บอกเออจริง นับถือยายเราอ๋อเรามีล็อกเก็ตคุณยายอันเดียวนี้นะ
ครับ
แล้วยายรู้ด้วยนะยายไปช่วยท่าน
ครับ
โถล็อกเก็ตที่ยายมีเป็นแจกลูกหลานด้วยเป็น หลายร้อยหลายพันอันเนาะ
เป็นหมื่นแหละครับ
เป็นหมื่นแล้วรู้ไงว่ายายมาช่วยคนนี้
<chuckles> ครับ <chuckles>
แล้วบอกเนี่ย ยายเคยสั่งไว้บอกแม้แต่ตอนยายมีชีวิตอยู่นี่นะ ยายจะลุกจะเหินจะเดินอะไรต่ออะไรต้องบางครั้งก็ต้องอาศัยคนพาไป แต่เมื่อยายละ เปลี่ยนอัตภาพไปเป็นทิพย์แล้วเนี่ย ยายช่วยได้ตลอดยิ่งกว่านั้น เพราะฉะนั้นให้พวกเรา รักษาสิ่งที่คุณยายให้เราเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ
สาธุ
โดยเฉพาะคำสอนให้ยายเนี่ย
ครับ
ยายยังบอกบ่อยๆพูดบ่อยๆนะคำหนึ่ง หลวงน้าจำได้ โอ้ยายนี่อยากได้บุญเยอะนะ ไอ้เราก็นั่งนึกอยู่ คุณยายมีบุญเยอะแล้วนะ
ครับ
ลูกหลีสู้หาเต็มบ้านเต็มเมืองหมด ยายบอกยังไม่เยอะยายยังอยากได้อีก
อืม
ยายอยากได้บุญเยอะๆก็เลยถามต่อว่า
อืม
คุณยาย ที่ว่าบุญเยอะนะเยอะขนาดไหนเลย เยอะขนาดไหน
ครับ
เยอะขนาดที่ว่าสอนตัวเองได้
อืม
ถ้าหากว่าใครยังสอนตัวเองไม่ได้ บุญยังไม่เยอะ ต้องเยอะขนาดสอนตัวเองมันได้ ตั้งแต่ลงมาเกิดเลยอยู่ในท้องมารดา
ครับ
รู้เลยตัวเองเกิดมาเนี่ยต้องมาสร้างบารมี ไม่ให้สิ่งแวดล้อมชักจูงไปทางอื่น ไปหลงอะไรอยู่กับโลกอย่างอื่น แต่ต้องสอนตัวเองให้ได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาตั้งแต่เกิดเป็นเด็กเป็นเล็กเลย จนทั้งโต ต้องสอนตัวเองได้ตลอด นั่นแหละบุญเยอะของคุณยายความหมายเป็นแบบนั้น เพราะงั้นพวกเราจำเอาไว้นะถ้าเรายังสอนตัวเองไม่ได้อย่าคิดว่าเราบุญเยอะแล้วนะ
ครับ
คุณยายเคยพูดถึง ตอนนั้น อยู่ที่หน้าศาลา ยามาอาคารยามาดุสิตแถวๆนั้น ที่เป็นโรงครัวที่คุณยายอยู่ประจำยายก็พูด ตั้งแต่สมัยอยู่บ้านธรรมประสิทธิ์ก็เหมือนกัน ยายก็พูดคำเดียวกันเลย มาที่ 2,000 ไร่ก็เหมือนกัน มีพูดอยู่ประโยคหนึ่งว่า ตอนที่อยู่บ้านธรรมประสิทธิ์นะชี้ไปที่ตึกเรียนพระปริยัติแล้วใครไปทำบุญสร้างอาคารพระปริยัติธรรมเนี่ย หลวงปู่จะแจกพระของขวัญจำกันได้ไหม
ครับ
พระของขวัญของหลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ สร้างตึกนั้นใหญ่ขึ้นมาแล้วเป็นตึก3 ชั้นฝีมือประณีต ใหญ่ ยายอยู่ที่หน้าบ้านพระประสิทธิ์ชี้ให้หลวงน้าดูบอก ท่าน ไอ้ตึกหลังนี้เนี่ย ใส่ความรู้ของยายไม่หมดหรอก
โอ้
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 ตอนนั้นหลวงน้าพรรษาหนึ่งนั่งนึกอยู่
ครับ
ตึกนี่
<chuckles>
ห้องสมุดไม่อยู่แค่ห้องเดียวนะแล้วยังอ่านไม่หมดเลย
ครับ ครับ
นี่ทั้งตึกและสัตว์บรรจุไม่หมด
อืม
ไม่พอ มาอยู่ที่196ไร่
ครับ
ยายก็พูดคำนี้อีกอะ
เออ
เนี่ย190ทั้งวัดอะ196ไร่ ใส่ความรู้ของยายไม่หมด
โอ้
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 อัศจรรย์ไหมเนี่ย
ครับอัศจรรย์
พอมาถึง 2,000 ไร่ ยายยังบอกอีก
<chuckles>
2,000 ไร่นี่ใส่ความรู้ยายไม่หมด
โอ้
มันเหนือจินตนาการ
ครับ
เหนือจินตนาการจริงๆเลย โอ้อยู่กับคุณยายอยู่กับหลวงพ่อสร้างบารมีมาเป็นแบบนี้เลยนะ
ครับ
พวกเราโชคดีได้นั่นนะ แล้วก็มีวลีที่เป็นไวรัลเมื่อไม่นานมาเนี่ย เขาบอก คำสั่งวันนี้งานต้องเสร็จเมื่อวานนี้
<laughs>
ได้ยินหรือยัง
ครับ เออ <chuckles>
พวกเรานึกกันออกไหมเนี่ยว่าคำสั่งวันนี้แล้วงานต้องเสร็จเมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับผม
เข้าใจกันไหม ไหนเข้าใจยกมือให้หลวงน้าดูหน่อยสิ
<chuckles> ไม่เข้าใจ
อย่าเกาหัวสิ เกาหัวไม่เอา ไหนใครคิดว่าไม่เข้าใจยกมือขึ้นสิ แล้วที่นั่งเฉยๆแปลว่าอะไร ไม่เข้าใจ
ครับ
หลวงหน้ามานั่งนึกตอนที่เริ่มสร้างวัดมาเนาะ เราก็ทำงานมาแบบนี้ เข้าใจคำนี้เลย ว่าสั่งวันนี้งานต้องเสร็จเมื่อวานนี้ เพราะของเราจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ว่า พอเดือนกุมภา เป็นงานมาฆบูชา เราจะต้องทำงานอะไรบ้าง พอถึงเดือนพฤษภาคม จะถึงวันวิสาขบูชาเราจะต้องทำงานอะไรบ้าง พอถึงวันกฐินประมาณเดือนตุลาเนี่ย จะต้องทำงานเตรียมงานอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนั้นน่ะญาติโยมที่มาวัดน่ะ โตแบบก้าวกระโดดคือประมาณ คิดว่าแต่ละเดือนขึ้นไปเนี่ย แต่ละงานเพิ่มขึ้นมาประมาณ 300% ลงนาสร้างห้องส้วมอย่างเดียวเนี่ยยังสร้างไม่ทันญาติโยมที่มาวัดเลย
อืม
สมัยโน้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาหลวงพ่อสั่งอะไรต่ออะไรพวกนี้เรารู้ละถ้าท่านสั่ง หนึ่ง แล้วเราทำตามหนึ่ง งานยังไม่ทันเสร็จท่านสั่ง2 3 4เราทำตามท่านไม่ทัน เข้าใจไหมเราทำงานตามท่านไม่ทันเพราะท่านไวมาก
ครับ ครับ
แต่หลังจากที่โดนท่านอัดมาเยอะๆแล้วนะ พอท่านสั่งหนึ่งเราต้องรู้ไปถึง10ว่าที่10จะมีอะไรเกิดขึ้น ไปทำอันนั้นดักไว้เลย เพราะงั้นเวลาท่านสั่งมาปั๊บนี่แล้วทำนั้นเดือนนะ ครับ บางครั้งเราก็ไม่บอกนะเก็บเอาไว้ก่อน ไม่งั้นถ้าบอกว่าเสร็จแล้วครับงานต่อไปมันจะมาอีกงั้นเก็บไว้ก่อน
มาอีก <laughs>
แล้วก็มีอยู่หลายครั้งเหมือนกันที่พอท่านสั่งมาปั๊บบอกให้ทำอันนี้นะ ครับเสร็จแล้วครับ ท่านยังชมว่าดีมาก เพราะว่าอยู่กับท่านจนท่านรู้ใจของท่านว่าท่านจะยังไงต่อไป
ครับ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างท่านสั่งมา เนียบ เฉียบ
เฉียบ ไป
เป๊ะ แต่ไม่เวอร์นะ
<laughs>
ก็ทำแบบนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นที่มีคนเขาพูดว่าสั่งวันนี้งานต้องเสร็จเมื่อวานนี้มันควรจะเป็นอย่างนั้น พวกเราที่ทำงานกันนี่นะ ต้องทำแบบนั้น คือไม่ต้องรอให้ใครมาสั่งหรอกอะไรที่ควรทำหรือต้องทำทำไปเลย อันนี้แหละคือความหมายอันนี้ที่หลวงน้าเข้าใจนะ
ครับ
ถูกผิดไม่รู้ก็เอาเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้พวกเราฟังนะ
สาธุ
สำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญพวกเรานะ แล้วถ้าหากว่าใครไม่รีบกลับก็ไปสวด มนต์สวดธรรมจักรเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์กันนะจ๊ะ
ครับ
เอาละเราบูชาพระกันนะ <coughs> อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
กลับไปบ้าน เอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ
สาธุ
แล้วสร้างบรรยากาศดีๆภายในบ้านในที่ทำงาน ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
สาธ
และให้กุลับไปรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ